เปิดภาพเด็ด อุ้ม ลักขณา ไม่รอช้ายอมรับสถานะรักครั้งใหม่ ยอมรับสถานะรักครั้งใหม่แล้ว เปิดภาพเด็ด อุ้ม ลักขณา ไม่รอช้าตอบสัมพันธ์อดีตแฟน ควงเที่ยวปารีส ไปปารีสกับลูกสาวสองคนสำหรับม่ายสุดแซ่บ อุ้ม ลักขณา แต่ก็ได้เห็นว่ามีอดีตแฟนหนุ่ม เอ็กซ์ ปิยะ อยู่ในทริปนี้ด้วย ที่เป็นทั้งไกด์คอยนำเที่ยว ช่วยดูแลลูกสาวน้องดิสนีย์อีกด้วย โดยล่าสุดวันที่ 6 ธันวาคม 2566 สาวอุ้ม โพสต์สตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพเมนูอาหารทาน พร้อมแคปชั่นระบุว่า Everyday BFF Bye จากที่หลายคนลุ้นรีเทิร์นจับตามองสถานะความสัมพันธ์ในตอนนี้ ซึ่งข้อความแม่อุ้มล่าสุดก็บอกชัดแล้วนะคะว่า BFF นั่นก็คือ Best Friend Forever ที่แปลว่าเพื่อนรักเพื่อนซี้ตลอดไปนั่นเองจ้า